10คนนั้น จะถูกโหวตออกทันทีนะคะ และก็มีมาตรการในการลงโทษด้วยเต้นจำบะ คนที่โดนนับ10จะต้องเต้นจำบะ ยกตัวอย่างเช่น เริ่มที่ประตุ้มนับ1 2 3ถึงตรงไหนก็ได้จะไม่เกิน3 1โอเคค่ะ นับเลยค่ะ อันนี้ sample ลองดู
1 9
เฮ้ย 2 3 4นับเรียงกันไปแต่ต้องไม่เกิน3ตัว
เกิน3หลักนะคะไม่เกิน3หลักก็คือ 4 5 6
นับ1 2 3 4 5 6 7
ต้องไวนะคะต้องไว
ต้องไวค่ะนับคนหนึ่งไม่เกิน3ช้าปรับเต้นจำบะอีกเช่นกัน Sample ประตุ้มนับ1มาแอด
1 2 3 4 5 6
7
8 9 10
นะ คนแรกที่จะโดนเต้นจำบะก็คือคนที่นับ10โอเคเห็นไหม นั่นนี่คือตัวอย่างไงจะต้องบอกว่านี่คือตัวอย่าง เอาละคราวนี้เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะ
เต้นเป็นตัวอย่างด้วยเต้นเป็นตัวอย่าง
3 4
5 6 9 สะใจเว้ย10แน่ๆมาเต้นจำบาซะดี ไอ้เจี๊ยบบอกกูยังไม่อาปากกูโดนซะแล้ว อ่ะ
ร้องเพลงดีกว่าว่ะ
ความยุติธรรมของโลกมนุษย์อยู่ตรงไหน